วินาทีอัยยวัฒน์ CEO คิงเพาเวอร์ ได้เจอน้องพีน้องธีร์ ลูบหลังลูบหัว สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่ม บีมกวีและภรรยาคนสวย ออย อฏิภรณ์ และเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆ ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ หลังมีลูกแฝด น้องพีน้องธีร์ และเมื่อไม่นานมานี้ เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารัก อย่างน้องไอวาน้องอัญญา เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ ล่าสุดทางด้านบีมกวี ควงแขนลูกแฝดน้องพีน้องธีร์ ร่วมงาน King Power รางน้ำ โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านบีมกวี ได้พาลูกแฝดไป2คน โดยที่ไม่มีคุณแม่ เรียกได้ว่าทำเอาเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้เพียบกันเลยทีเดียว และงานนี้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของฝาแฝดน้องธีร์น้องพีได้เจอกับอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power และเคยดำรงตำแหน่งรองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยงานนี้ยังได้เห็นวินาทีอัยยวัฒน์ลูบหัวฝาแฝดน้องธีร์น้องพีอย่างเอ็นดู และสายตาที่อบอุ่นมากๆ งานนี้แฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า โตขึ้นต้องได้มาเป็นนายแบบที่ King Power อย่างแน่นอน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ